สบายดีทุกคนมื้อนี้เราอยู่สวนกล้าของเรานะ เดี๋ยวเราสิมาอัปเดตไผ่ของเราที่ว่าเราซ้ำไว้เนาะไผ่ตัวนี้เราได้มาจากสวนไผ่แทนคุณอ่ะซึ่งว่าเป็นไผ่หรือว่าเอิ้น Java Java Black นะหรือว่าเพิ่นเอิ้นว่าไผ่ดำสบานั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งว่ามันสิใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งใกล้ๆกันเลยไผ่ตัวนี้ได้มาจากสวนไผ่แทนคุณเนาะเพิ่นส่งมาให้สองกิ่งกิ่งตอนเนาะเป็นกิ่งตอนที่ว่าเพิ่นซ้ำละตอนส่งมานี่สภาพเกือบบ่รอดเนาะแล้วเราเอามาซ้ำซ้ำใหม่เนาะแล้วมันจะออกหน่อตัวนี้เนาะออกหน่อตัวนี้ และก็ตัวนี้ และตัวนี้นี่มันสิออกหน่ออีกตัวหนึ่งนะหมายความว่าออกสองหน่อแล้วตอนนี้ ตอนนี้ความสูงประมาณสองเมตรปลายเนาะสูงเกินหัวเรามาเปลี่ยนใส่โถใหญ่ๆไว้ว่าโถตัวนี้ เพื่อว่าเราจะได้ปลูกในยามฝนปีหน้านะเราสิเลี้ยงไว้ให้ใหญ่ๆก่อนนี้นะช่องไฟตัวนี้เราสิซ้ำไว้ปลูกยามฝนปีหน้า มาเบิ่งตัวที่สองก็สูงกันหัวแล้วเนาะหนอนี้ เดี๋ยวเราสิเลี้ยงไว้ให้ใหญ่ๆเนาะความสูงมันสูงก่อนหัวแล้วเนาะต้องขอขอบใจสวนไผ่แทนคุณที่ว่าส่งแนวพันธุ์มาให้ไผ่ตัวนี้ เวลามันใหญ่มามันสีดำเนาะเวลามันใหญ่มามันมันก่อจะเขียว หลังจากมันแก่แล้วมันสีดำเนาะว่าสวนไผ่แทนคุณก็ได้ส่งมาให้หลายหลายหลายตัวอยู่เนาะแต่ว่าเราก็ยังสิอันซอกหาไผ่ไปแลกเปลี่ยนเพิ่นนะตัวนี้เราสิเลี้ยงไว้ยามฝนที่สิมาแล้วเราสิเอาไปปลูกเนาะซึ่งว่าจะเลี้ยงให้มันใหญ่ๆก่อนเท่าที่ว่ามันใหญ่ได้นี่เนาะเราก็เปลี่ยนโถใหญ่ไว้ละเนาะตัวนี้เราเปลี่ยนโถใหญ่ไว้ละเนาะเพื่อว่าให้มันเติบโตคันว่ามันเติบโตหลายกว่านี้เนาะคันเรายังบ่ทันปลูกเราก็สิเปลี่ยนใส่โถใหญ่กว่านี้อีก เพื่อว่าให้มันใหญ่ๆเลยเนาะตัวนี้เป็น Java Black หรือว่าดำสว่านั่นเองเนาะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้แด่เด้อ ຂໍຂອບໃຈ.